สวัสดีค่ะ แม่โอลี่และ
น้ำขิง
ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ไหนคะเนี่ย
เอาจริงสะดุด
เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่บุรีรัมย์แล้วก็ตอนนี้ค่ะเราจะไปทำภารกิจก็คือ เราจะไปตามหาเห็ดกัน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะไปหาเห็ดเราต้องมีอุปกรณ์ด้วยใช่ไหมคะพ่อโจ
ไม้
เราจะต้องมีไม้ไปเขี่ยๆนะทำไมเราต้องใช้ไม้ด้วยล่ะ
มือจะได้ไม่สกปรกแล้วก็ป้องกันแมลง
เพราะว่าตอนแรกอะแม่โอลิเข้าใจว่าเห็ดมันจะสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ใช่ไหมนี่เราต้อง
นี่มันจะอยู่ตามอย่างนี้
เอาไม้ไปเขี่ยๆแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเจอหรือเปล่านะไม่รู้เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ วันนี้นะคะ สมาชิกของการที่เรามาเห็ดวันนี้ก็จะมีน้ำขิง มีโนเบล
จากช่อง .io
มีพี่เนเน่นะคะ แล้วก็จะมีน้องนาด้วย เจอแล้วหนึ่งเห็ดนะคะ แต่
เห็ดอันนี้มันกินไม่ได้
กิน ไม่ได้เพราะอะไรอ่ะ มันคือเห็ดอะไร
มันคือเห็ดอะไร
เห็ดไม้เห็ดอะไรทุกอย่าง
เหรอ
เหรออ่ะ
นี่นะคะ เป็นธรรมชาติมากๆ เราสามารถจะมาเจอน้องควายสองตัวเลย เราสามารถไปดูใกล้ๆได้นะ เราไปดูใกล้ๆกันนะ
กิ้งกือ
มาหาเห็ดแต่สิ่งที่เราเจอคือกิ้งกือนะคะอย่าไปแกล้งมันลูก
แสดงว่า
น้ำขิงอยู่ตรงนู้น ตอนนี้น้องนาเจอเห็ดอะไรบางอย่างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ใช่หรือเปล่า
เหรอ
หยิบเลย
เอ้ย
อ้าวฉันชนะนะเนี่ยถ้างั้นน่ะ
ทุกคนเราเจอแล้วหนึ่งเห็ด
ใส่ถุง
อ๋อนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้เห็ดอย่างนี้นะคะ
หนึ่งแต้ม
ฉันได้แล้วนะแต้มหนึ่ง
ได้ไปแล้วนะหนึ่งดอกอานาเจอ
สองแล้ว
ได้อีกหนึ่งดอกแล้วสองแต้ม
หนูได้ไหม
ดูดิ
แต้ม
โนเบลก็หาเจอ
อันนี้ด้วยเหรอ
ตาอุ้มหนูได้ไหม
โอ้โหตรงนี้เจอกันใหญ่
2 คะแนนแล้ว
อุ้ยตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะป๊าป๊าโจก็เจอแล้วนะคะทุกคน
อันนี้อีกนี่
นี่
อ๋อนี่
เอา
นะคะ กินได้ใช่ไหมอันนี้
ไอ้นี่เหรอที่เขากินสีแดงกันเนี่ยเหรอ
ที่เรากินกันเมื่อกี้นี้ใช่ไหม
3 แล้วโอ้
โอ้เห็ดเยอะอยู่
นี่เล็ก
อันนี้ไม่ใช่นะคะอันสีนี้
อ้าวโอเค อุ้ยทุกคนเจออีกแล้วโอ้อันใหญ่เลยอันนี้ ว้าวป๊าป๊าโจเยี่ยมเลย แล้วนี้เรามีสมาชิกมาช่วยกันหาอีกคนหนึ่งแล้วนั่นก็คือ
ยาดาน
ชื่ออะไรคะ
ยาดานั่นเอง
น้องผมครับ
แต่อันนั้นไม่ใช่อันดำไม่ใช่
โอ้อันนี้เพียบเลย แต่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ใช่ปะ
อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่
อ๋อจริงเหรอมันดูยากนะแยกกันยังไงอะ
อ่ะ
โอ้
นี่เจอยังแม่ได้หลายแต้ม
คนตอนนี้เห็ดเราก็เริ่มจะมีใส่ถุงกันเยอะขึ้นแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูนะ นี่ แต่ส่วนใหญ่มันก็จะอยู่ใต้ต้นไม้นะทุกคนก็จะมีคนเข้ามาหาเห็ดกันอยู่หลายคนเหมือนกันเนาะอันนี้ก็หากันสนุกเลย เดี๋ยวเราไปหากันต่อค่ะ นี่นะคะ ก็ สภาพก็จะแบบว่า รกๆกันแบบนี้นิดนึงไงบ้างคะน้ำขิงเจอเห็ดอะไรเขาบ้างยัง ยังไม่เจอใช่ไหมแม่ก็ยังไม่เจอเลยเนี่ยเจอแต่ที่เขาเก็บได้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปหากันต่อเนาะ
อัดวิดีโอแป๊บนึงอัดวิดีโอ
โอ้ยาดา ยาดาเจอแล้วเหรอคะไหนโชว์หน่อยดิ
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
โอ้โห สุดยอดแล้วเอามาใส่ถุงนะคะ เก่งมากเลยเจออันเบลเลอร์เลยนะ เยี่ยมไปหาอีกไปลูกไป
ใช่
ถูกเปล่า
ใช่ใช่
เขาเจอแล้วหนึ่งอัน
หยิบเลย
เฮ้ยหนูเจอแล้ว
เออนี่อีกนี่อีกนี่อีก
นั่นไง
เมื่อกี้หนูก็เห็นแต่หนูไม่มั่นใจ
เอ้ยโอเค
อืม
หยิบมาหยิบมา
อืม
โอ
อันนี้ด้ว้ย
ใช่ เราประสบความสำเร็จแล้วใช่ไหมคะน้ำขิงเราเจอกันแล้
ใช่ เราเจอกันแล้ว
ว เย่แล้วบ้านเราก็หาเห็ดเจอเขาบ้างแล้วค่ะอันนี้เราเป็นคือใส่รวมถุงกันหมดเลยนะน้ำขิงเจอแล้วเนาะส่วนใหญ่มันอยู่ตามไหนอะ
แบบพวกเท่าที่น้องขิงรู้นะมันก็จะอยู่ช่วงแบบยังไงแถวๆต้นไม้ใต้ต้นไม้
มันจะมีต้นไม้ปกปิดคือมันจะแอบหลบซ่อนอยู่ต้องเอาไม้ไปเขี่ยเดี๋ยวเราไปหากันต่อเนาะ ระหว่างที่ทุกคนกำลังหาเห็ดกันอยู่นะคะ เราก็ แอบมาเล่นกับ <laughs> นี่น้องควายอยู่ในระยะประชิด ใกล้เลย
ไกลมาก
แล้วเราก็ใส่สีเหลืองแป๊ดมาขนาดนี้ควายมันจะขวิดเราไหมเนี่ย แต่เราไม่ได้ใส่สีแดงคงจะไม่เป็นอะไร
เออ
นี่เราดูกันแบบใกล้ๆเลยเห็นไหมน้องควายนี่
ชอบดีไม่มีใครสีใส่สีแดง
เออกระเป๋าเองอ่ะ
แต่แม่เนี่ยเหลืองเหลืองที่ไหนจะเป็นอะไรวะเนี่ย นี่เราไม่เคยดูน้องควายใกล้ๆขนาดนี้กันมาก่อนนะทุกคนนี่เขาไปลงโคลนมาเนี่ยดูดิ <laughs> เจอแล้ว โอ้ น้องควายเขาเล็มหญ้าอยู่นะ มีน้องควายเล็กควายใหญ่เลยนะคะ ตอนนี้
ควายและควายอะไร
ทุกคนคะเมื่อสักครู่นี้น้ำขิงมาถามว่าแม่อันนั้นอะไรอ่ะ มันนิ่มๆด้วยเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูมันคืออะไรนะคะไก่นี่นะ
มันมีชื่อว่า
มันคืออะไรเอ่ยแล้วมันก็นิ่มๆด้วย
ทุกคนมันมีชื่อว่า
สุดท้ายก็คือมันคือขี้วัวนั่นเอง
แล้วใครจับบ้าง
ใช่ไหม
ไม่ได้จับแต่เอาไม้แหย่
ภารกิจเก็บเห็ดของพวกเราเป็นยังไงบ้างนะ
ได้อยู่
สำเร็จก็ได้อยู่นะ ในเวลาอันรวดเร็ว มือเก็บเห็ดมือฉมังของเรานี่เลยนะคะคนนี้นะคะ จริงจังกับการเก็บเห็ดมากๆเลย
เราต้องเปลี่ยนอาชีพแล้วแหละ
ใช่ใช่ใช่
จริงจังมากจนต้องเข้าป่าเลย
ถ้าชื่นชอบพวกเราต้องทำยังไงนะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อุ้ย
subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งด้วยนะคะ
วันนี้พวกเราไปก่อนแล้วนะ
และอย่าลืมมาติดตามช่องเขา
บ๊ายบาย ทุกคน เก็บภาพบรรยากาศ